ส่งงานครับ Honda Freed นะฮะ คันนี้ Remap นะครับ จูนของหลักใช้งานน้ำมัน โซฮอลเก้าห้านะฮะ ก็คันนี้ล้อสิบห้าท่อเดิมๆนะฮะ ส่งไฮบริดอย่างรอเลย นะครับ ก็คันนี้หัวฉีดไม่ตรงด้วย น่าจะเป็นหัวฉีด อาร์ ยี่สิบ ด้วยนะฮะ ก็ปรับ ให้เรียบร้อยครบหมดทุกระบบนะฮะ เดี๋ยวมาดูว่าวิ่งยังไงนะครับ คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะ จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ เอ เอฟ แบนตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินสายแก๊สเวลาจูนรถบีนะฮะ speed test นะฮะ เปิดแอร์เกียร์ดี โหลดจริงทุกอย่างนะครับ ล้อสิบห้าท่อเดิมๆ Freed น้ำมันโซฮอลเก้าห้า หัวฉีดไม่ตรงนะครับ เป็นหัวฉีดใหญ่มา จัดงานให้อย่างเร็ว โอเค ถนนลื่นนะฮะ ส่งงานครับ ขอบคุณครับ